พระพุทธเจ้าทรงกำราบท่านสาติ 398 ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุรูปหนึ่งมาตรัสว่า มาเถิด ภิกษุ เธอจงไปเรียกสาติภิกษุบุตรชาวประมง มาตามคำของเราว่า ท่านสาติ พระศาสดาตรัสเรียกท่าน ภิกษุรูปนั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้วจึงเข้าไปหาสาติภิกษุแล้วบอกว่า ท่านสาติ พระศาสดาตรัสเรียกท่าน สาติภิกษุรับคำภิกษุนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร พระผู้มีพระภาคตรัสถามเธอว่า สาติ ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิชั่วเช่นนี้เกิดขึ้น ว่าเรารู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ว่าวิญญาณนี้นั้นแลมิใช่อื่นท่องเที่ยวไปแล่นไปจริงหรือ สาติภิกษุทูลตอบว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง ว่าวิญญาณนี้แลมิใช่อื่น ท่องเที่ยวไปแล่นไป พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า สาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร สาติภิกษุทูลตอบว่าสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้เสวยวิบากกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดีและส่วนชั่วในที่นั้นๆเป็นวิญญาณพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า โมฆะบุรุษ เธอรู้ธรรมอย่างนี้ที่เราแสดงแล้วแก่ใครเล่า วิญญาณอาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้น เรากล่าวไว้โดยปริยายเป็นอเนกว่า ปราศจากปัจจัยก็ไม่มีความเกิดแห่งวิญญาณ ก็เมื่อเป็นดังนี้เธอชื่อว่ากล่าวตู่เรา ขุดตนเองและจะประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เพราะทิฏฐิที่ตนถือผิด โมฆะบุรุษ ความเห็นของเธอนั้นจะเป็นไปเพื่อสิ่งมิใช่ประโยชน์ เพื่อความทุกข์ตลอดกาลนาน